สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ วันนี้อากาศดีดีค่ะทุกคน ไม่มีแสงแดดเลย มีลมเอื่อยๆ มีลมเอื่อยๆมาแล้วก็มีฝน โปรยปลายมานิดนึงค่ะทุกคนค่ะ เป็นละอองฝนเป็น ฝนเม็ดเล็กๆนะคะทุกคนค่ะยังไม่ตกแรง แต่ว่าวันนี้คงจะตกนะคะทุกคน ทุกคนดูท้องฟ้าสิคะ คิดว่าวันนี้ก็คงจะตกให้อีกอะค่ะช่วงบ่าย ก็อยากให้ตกอยู่นะคะทุกคนเพราะว่ามันอากาศร้อนเหลือเกิน เมื่อวานเนี่ย ป้าจุ๊บลงคลิปฝนตกแล้วดีใจเนาะดีใจอยากแก้ผ้าเต้นระบำกลางสายฝนเนาะ แต่ว่าตกให้แป๊บเดียวเองค่ะทุกคน20นาที20นาทีเองค่ะ แต่วันนี้ช่วงบ่ายวันนี้ไม่รู้ว่าจะ ตกไหมแต่มันมีเขาว่าฝนจะตกค่ะแต่ว่าก็ ยังไม่รู้จะตกแรงไหมแต่ตอนนี้ตอนที่ป้าจุ๊บทำคลิปอยู่เนี่ยโปรยปลายมาเล็กๆค่ะมาเล็กน้อยไม่แรงค่ะ ก็พอให้ชื่นใจค่ะทุกคนค่ะพอให้ได้ชื่นใจพอให้แบบ ไม่ร้อนนะคะคลายร้อนได้นะคะทุกคนค่ะมันก็สดชื่นนะคะทุกคนค่ะถ้าอากาศมันเป็นแบบนี้ทั้งวันน่ะ สดชื่นนะมันไม่ร้อนเราคนทำงานก็จะได้ไม่หงุดหงิด คนไข้ที่เราอภิบาลเขาก็จะได้ไม่ หงุดหงิดไม่อารมณ์เสียไม่ ยังไงล่ะรวมแล้วก็คือดีนะคะทุกคนค่ะ มันดีไปหมดแหละถ้าอากาศมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง จะพูดยังไงถูก เอาเป็นว่าชอบบรรยากาศนี้ค่ะทุกคนชอบมากเลย นอนก็หลับสบายทำอะไรก็มีความสุขเพราะว่ามันไม่ร้อนอากาศมันไม่ ทำให้เรา หงุดหงิดงุ่นง่าน ทำอะไรมันก็จะ คิดแบบ ไหลลื่นอ่ะลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดนะคะทุกคนคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ดูบรรยากาศในสวนสิคะเนี่ยดูดิคะเมื่อวานเนี่ยโดนฝนเขาก็สดชื่นนะคะแต่ว่า ช่วงที่โดนแดดเผานะโอ้ย เหลืองไปหมดเลยค่ะทุกคน เหลืองไปหมดเลยจนเราอดสงสารต้นหมอกต้นไม้ที่เรา ปลูกไม่ได้เนาะ ดูดิต้นเนี้ยแต่ก่อนเนี้ย เขียวพอโดนแดดเผาเป็นเดือนๆนะก็จะมีสภาพแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ แทบจะทุกต้นน่ะแต่เมื่อวานนี้ดีขึ้นหน่อย หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยฝนตกประมาณ20กว่านาทีแต่ว่าก็ตกแรงพอสมควรค่ะพอที่จะให้ ผืนดินเนี่ยมันอุ้มน้ำได้สัก 2-3 วันอยู่แล้ววันนี้ตอนเนี้ย ก็มีเม็ดฝนโปรยปลายมาหน่อยแต่ว่า ไม่เปียกค่ะไม่พอที่จะทำให้เปียก ก็ดีกว่าไม่มีเนาะ ขอบพระคุณนะคะทุกคนคะ ที่แวะมาชมคลิปให้เนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ ดีค่ะ อากาศดีเราก็จิตใจดี <laughs> ก็ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปให้ ขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจที่หยิบยื่นให้กับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋านะคะ ทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ